ถ้าคุณคือคนที่ใครๆ ก็เดาใจไม่ออก ชอบคิดต่างและไม่เคยเดินตามใคร คุณอาจเป็นชาวราศีกุมโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกตัวตนที่แท้จริงของชาวกุมที่ลึกกว่าที่ใครเคยเข้าใจ
ตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีกุม ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ ชาวราศีกุมเป็นคนที่หลายคนมองว่าเข้าใจยาก ภายนอกดูนิ่ง ดูเฉย ดูไม่ค่อยอินกับเรื่องความรู้สึก แต่ความจริงแล้ว กุมคือราศีที่มีโลกภายในกว้างและลึกมาก เพียงแค่ไม่ถนัดแสดงออกผ่านคำพูดหรืออารมณ์ให้ใครเห็นง่ายๆ กุมเป็นคนรักอิสระอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะไม่อยากผูกพันกับใคร แต่เพราะเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องไม่ทำให้ใครรู้สึกถูกครอบงำ กุมต้องการพื้นที่ในการคิด การเป็นตัวเอง และการใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องถูกกำหนด หากใครเข้าใจจุดนี้ได้ จะเห็นว่ากุมเป็นคนที่จริงใจและซื่อสัตย์มาก ในเรื่องความรู้สึก กุมเป็นคนคิดเยอะ คิดลึก และคิดรอบด้าน เขาไม่ใช่คนใจแข็ง แต่เป็นคนที่เลือกเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเอง เพราะไม่อยากเป็นภาระของใคร และไม่อยากให้ใครต้องกังวล การเงียบของกุมจึงไม่ใช่การเมินเฉย แต่คือการจัดการอารมณ์ของตัวเอง กุมเป็นคนที่มีหัวใจเมตตา รักความเท่าเทียม และไม่ชอบเห็นใครถูกเอาเปรียบ เขาอาจไม่แสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง แต่จะช่วยเหลือในแบบของเขาเสมอ เป็นราศีที่เชื่อว่าทุกคนควรได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม และมักมีอุดมคติสูงเกี่ยวกับสังคมและโลกใบนี้ ในความรัก ตัวตนที่แท้จริงของกุมคือ รักจริงแต่แสดงไม่เก่ง ถ้าเขาเลือกใครแล้ว เขาจะไม่เผื่อใจให้คนอื่นง่ายๆ แต่เขาต้องการคนรักที่เข้าใจความเงียบ เข้าใจพื้นที่ส่วนตัว และไม่เร่งรัดให้เขาเปลี่ยนตัวเอง กุมจะรักแบบยาวๆ มั่นคง และไม่เล่นกับความรู้สึกใคร สุดท้าย กุมเป็นคนที่ดูเหมือนไม่ต้องการใคร แต่ลึกๆแล้ว เขาแค่อยากมีใครสักคนที่เข้าใจในความเป็นเขา โดยไม่พยายามเปลี่ยนเขา วันไหนกุมเปิดใจให้คุณ นั่นหมายความว่า คุณคือคนพิเศษที่เขาเลือกไว้แล้วจริงๆ
ข้อดีของชาวราศีกุม หนึ่ง ความคิดล้ำสมัย มองโลกไกล หนึ่งในข้อดีที่โดดเด่นที่สุดของชาวราศีกุม คือการเป็นคนที่มีความคิดล้ำสมัย มองโลกไปข้างหน้า และไม่ยึดติดอยู่กับกรอบความคิดแบบเดิมๆ กุมเป็นราศีที่เชื่อในพลังของความเปลี่ยนแปลง และมักเป็นคนที่ก้าวนำคนอื่นอยู่เสมอ ในเรื่องของแนวคิด ทัศนคติ และมุมมองต่อชีวิต กุมไม่ใช่คนที่คิดตามใครง่ายๆ เขามักตั้งคำถามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าปกติ และกล้าที่จะคิดต่าง โดยไม่กลัวว่าจะถูกมองแปลก ความคิดของกุมจึงมักเป็นแนวคิดใหม่ แนวคิดที่ยังไม่มีใครกล้าทำ หรือเป็นแนวคิดที่คนรอบข้างยังมองไม่เห็นคุณค่าในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป แนวคิดเหล่านั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องและทันสมัย ความมองโลกไกลของกุมไม่ได้เกิดจากความเพ้อฝัน แต่เกิดจากการมองภาพรวมได้เก่ง กุมสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ในปัจจุบันเข้ากับผลลัพธ์ในอนาคตได้อย่างมีเหตุผล เขามักคิดล่วงหน้าเสมอว่า ถ้าเลือกทางนี้อีก ห้า ปีจะเป็นอย่างไร หรือถ้าโลกเปลี่ยนไปแบบนี้ เราควรปรับตัวยังไง นี่จึงเป็นเหตุผลที่กุมมักเหมาะกับงานที่ต้องใช้วิสัยทัศน์ งานวางแผน งานสร้างระบบ หรือสิ่งที่ต้องคิดนอกกรอบ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้กุมมีความคิดล้ำสมัย คือความเปิดกว้างทางความคิด กุมไม่ตัดสินคนจากกรอบเดิมๆ ไม่ยึดติดกับเพศ อายุ ฐานะ หรือค่านิยมแบบเก่า เขาเชื่อว่าทุกคนควรมีสิทธิ์เป็นตัวเอง และสังคมควรเปิดพื้นที่ให้ความหลากหลาย ความคิดแบบนี้ทำให้กุมมักเป็นคนที่เข้าใจโลกยุคใหม่ และเข้ากับคนได้หลากหลายกลุ่ม ในเรื่องการทำงาน กุมเป็นคนที่มองเห็นโอกาสก่อนคนอื่น เขามักเห็นช่องทางใหม่ๆ เห็นแนวโน้มของตลาด หรือเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม แม้บางครั้งแนวคิดของกุมจะดูไกลเกินไป หรือยังไม่เหมาะกับเวลาปัจจุบัน แต่หากได้รับการสนับสนุนและเวลาที่เหมาะสม แนวคิดเหล่านั้นมักเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้ ในชีวิตส่วนตัว ความคิดล้ำสมัยของกุมทำให้เขาไม่ติดอยู่กับอดีต กุมเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ปรับตัวกับเทคโนโลยี สังคม และรูปแบบชีวิตที่เปลี่ยนไป เขาไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ และไม่กลัวความไม่แน่นอน เพราะเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งของการเติบโต แม้บางครั้งกุมจะถูกมองว่าคิดมากเกินไป หรือคิดไกลเกินคนอื่น แต่แท้จริงแล้วนี่คือพรสวรรค์ของเขา ความสามารถในการมองเห็นอนาคตทำให้กุมเป็นคนที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ เปลี่ยนแปลงสิ่งเดิม และเป็นแรงผลักดันให้โลกเดินหน้าไปได้อย่างแท้จริง สอง เป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ตามกระแส เอกลักษณ์ที่ทำให้ชาวราศีกุมไม่เหมือนใคร หนึ่งในข้อดีที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดมากของชาวราศีกุม คือการเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูง และไม่ไหลไปตามกระแสสังคมง่ายๆ กุมไม่ใช่ราศีที่ใช้ชีวิตเพื่อให้ใครมาชี้นำว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ เขาเชื่อมั่นในความคิดและตัวตนของตัวเองมากกว่าการยอมรับจากคนหมู่มาก ชาวราศีกุมมักมีสไตล์ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิด การแต่งตัว การใช้ชีวิต หรือแม้แต่มุมมองต่อความสำเร็จ เขาไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และไม่รู้สึกว่าการแตกต่างคือข้อเสีย ตรงกันข้าม กุมกลับมองว่าการเป็นตัวเองอย่างชัดเจน คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า กุมไม่ใช่คนที่ต่อต้านกระแสสังคมแบบไร้เหตุผล แต่เป็นคนที่เลือกกลั่นกรองกระแสก่อนจะตัดสินใจเดินตาม หากสิ่งใดไม่สอดคล้องกับความเชื่อ หลักคิด หรือจริยธรรมของเขา กุมจะไม่ฝืนตัวเองเพื่อให้เข้ากับใคร แม้จะต้องยืนคนเดียวก็ตาม ความเป็นตัวของตัวเองสูงทำให้กุมเป็นคนที่กล้าตัดสินใจในแบบของตนเอง เขาไม่กลัวการถูกมองว่าแปลกหรือไม่เหมือนคนอื่น เพราะสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือการซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง มากกว่าคำวิจารณ์จากสังคม ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและการแข่งขัน กุมกลับเป็นราศีที่ไม่วิ่งแข่งกับใคร เขาไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จตามนิยามของสังคม ขอเพียงสิ่งที่ทำอยู่มีความหมายต่อตัวเอง และไม่ทำร้ายใคร นั่นก็เพียงพอแล้ว ความคิดแบบนี้ทำให้กุมดูเหมือนคนที่เดินช้า แต่จริงๆ แล้วเขากำลังเดินในเส้นทางที่มั่นคงและชัดเจน การไม่ตามกระแสยังทำให้กุมเป็นคนที่มีความคิดอิสระสูง เขาไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดเห็นของคนหมู่มาก และไม่หลงไปกับสิ่งที่กำลังเป็นที่นิยมชั่วคราว กุมจึงมักเป็นคนที่ตัดสินใจจากเหตุผลมากกว่าอารมณ์ และไม่เสียตัวตนให้กับสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ในความสัมพันธ์ กุมก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน เขาไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจใคร หากใครจะเข้ามาในชีวิตกุมต้องยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของเขาให้ได้ แต่เมื่อได้รับการยอมรับ กุมจะเป็นคนที่จริงใจและซื่อสัตย์มาก สุดท้าย การเป็นตัวของตัวเองสูงและไม่ตามกระแสทำให้ชาวราศีกุมเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง หลายคนอาจไม่กล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง แต่เมื่อเห็นกุมยืนหยัดในแบบของตัวเอง ก็จะเริ่มกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นเช่นกัน สรุปแล้ว ข้อดีข้อนี้ทำให้ชาวราศีกุมเป็นราศีที่มีตัวตนชัด ไม่หลงทาง ไม่สูญเสียอัตลักษณ์ และใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงกับหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง
สาม ใจกว้างเปิดรับความแตกต่าง หัวใจที่กว้างกว่ากรอบเดิมของสังคม หนึ่งในเสน่ห์ที่โดดเด่นและลึกซึ้งที่สุดของชาวราศีกุม คือการเป็นคนใจกว้าง และเปิดรับความแตกต่างของผู้คนอย่างแท้จริง กุมไม่ใช่คนที่มองโลกแบบขาวหรือดำ เขาเข้าใจดีว่าโลกใบนี้มีหลากหลายความคิด ความเชื่อ และวิถีชีวิต และไม่มีใครถูกหรือผิดเพียงด้านเดียว ชาวราศีกุมเป็นคนที่ไม่ตัดสินใครจากเปลือกนอก ไม่ว่าจะเป็นฐานะ หน้าตา ความคิด หรือภูมิหลัง เขาให้ความสำคัญกับคุณค่าเป็นมนุษย์มากกว่าสิ่งอื่นใด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกุมมักจะเข้ากับคนได้หลากหลายกลุ่ม และมักเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนอื่นได้เป็นตัวของตัวเอง
กุมเปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่างจากตัวเองเสมอ เขาไม่กลัวการถกเถียงเชิงเหตุผล เพราะเชื่อว่าความแตกต่างคือแหล่งเรียนรู้ ไม่ใช่ภัยคุกคาม กุมจึงมักเป็นคนที่รับฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ แม้จะไม่เห็นด้วยทั้งหมด แต่ก็พร้อมเคารพในมุมมองนั้น ความใจกว้างของกุมไม่ได้หมายถึงการยอมรับทุกอย่างโดยไม่คิด แต่คือการเปิดใจพิจารณาด้วยเหตุผล เขาแยกแยะระหว่างคนกับความคิดเห็นได้ชัดเจน ต่อให้ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของใคร กุมก็ยังคงเคารพศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายเสมอ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแบ่งฝักแบ่งฟาก ชาวราศีกุมมักเป็นคนที่พยายามเชื่อมรอยร้าวมากกว่าสร้างความขัดแย้ง เขาไม่ชอบความอยุติธรรม และไม่สบายใจเมื่อเห็นใครถูกกีดกัน เพียงเพราะความแตกต่าง กุมจึงมักยืนอยู่ข้างความเท่าเทียม โดยไม่ต้องประกาศตัวเสียงดัง การเปิดรับความแตกต่างยังทำให้กุมเป็นคนที่มีมุมมองกว้างไกล เขาเรียนรู้จากผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายความคิด และนำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ความคิดของกุมจึงไม่หยุดนิ่ง แต่เติบโตตามประสบการณ์ที่ได้รับ ในความสัมพันธ์ กุมเป็นคนที่ไม่พยายามเปลี่ยนใครให้เหมือนตัวเอง เขาเคารพตัวตนของคนรัก เพื่อน หรือคนรอบข้าง และให้พื้นที่ในการเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ นี่จึงทำให้การอยู่กับกุมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อึดอัด และเต็มไปด้วยความเข้าใจ สุดท้าย ความใจกว้างและการเปิดรับความแตกต่างของชาวราศีกุมไม่ได้ทำให้เขาเป็นเพียงคนใจดีเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาเป็นคนที่โลกต้องการ เป็นผู้ที่ช่วยทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ด้วยการยอมรับว่า ความแตกต่างไม่ใช่ปัญหา แต่คือความงดงามของโลกใบนี้
สี่ จริงใจกับความรู้สึก ไม่เสแสร้ง ความซื่อตรงที่ทำให้ชาวราศีกุมเป็นที่เชื่อถือ อีกหนึ่งข้อดีที่โดดเด่นของชาวราศีกุมคือ ความจริงใจต่อความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น กุมไม่ใช่คนที่จะปลอมแปลงอารมณ์ หรือทำตัวให้คนอื่นพอใจเพียงเพื่อได้อะไรบางอย่างจากสังคม เขาเชื่อว่าการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ชาวราศีกุมมักแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา แม้บางครั้งอาจจะดูเย็นชาในสายตาคนอื่น แต่ความจริงแล้วเขาไม่ต้องการปกปิดหรือเสแสร้ง เขาเพียงต้องการให้ทุกความสัมพันธ์เกิดจากความจริงใจ ไม่ใช่ความประสงค์ที่จะเอาชนะหรือสร้างภาพ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการเสแสร้งและการแข่งขัน กุมเป็นคนที่โดดเด่น เพราะเขาไม่ยอมเสียตัวตนเพื่อเข้ากับคนหมู่มาก หากเขารู้สึกอย่างไร เขาจะยึดมั่นในความรู้สึกนั้น และมักแสดงออกผ่านคำพูดหรือการกระทำอย่างพอดี ไม่เกินจริง ไม่กดดันใคร ความจริงใจของกุมไม่ได้จำกัดแค่เรื่องความรู้สึกส่วนตัว แต่ยังขยายไปถึงการตัดสินใจ การทำงาน และการช่วยเหลือผู้อื่น เขามักจะพูดความจริงเมื่อจำเป็น และให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมา แม้บางครั้งคำพูดนั้นอาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็เป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อถือได้ในระยะยาว ชาวราศีกุมไม่ชอบการสร้างภาพหรือเล่นเกมทางสังคม เขาไม่ใช่คนที่จะพูดในสิ่งที่ไม่รู้สึกจริง หรือทำเพื่อผลประโยชน์ชั่วคราว ความจริงใจของเขาจึงทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย เพราะทุกสิ่งที่กุมทำคือมาจากความตั้งใจจริง ในด้านความสัมพันธ์ ความจริงใจของกุมทำให้เขาเป็นเพื่อน คู่รัก หรือคนใกล้ตัวที่ซื่อสัตย์และคงควา กุมไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครชอบ หรือปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง หากเขารัก เขาจะรักเต็มหัวใจ หากเขาไม่พอใจ เขาก็จะแสดงออกอย่างสุภาพแต่ชัดเจน ความซื่อตรงนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่า ชาวราศีกุมเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับคำชม คำติ หรือแรงกดดันจากสังคม เพราะเขารู้ว่าความจริงใจต่อหัวใจตัวเองสำคัญกว่าคำพูดของใครก็ตาม นี่คือเหตุผลที่กุมมักเป็นที่พึ่งพาได้ และเป็นคนที่คนอื่นมักให้ความไว้วางใจ สรุปแล้ว ข้อดีข้อนี้คือ ความจริงใจที่แท้จริงของชาวราศีกุม ไม่เสแสร้งและไม่สร้างภาพ เพื่อให้ทุกความสัมพันธ์ ทุกการกระทำและทุกการตัดสินใจ เกิดจากความตั้งใจและความรู้สึกจริงๆ ของเขาสิ่งนี้ทำให้กุมเป็นราศีที่น่าเคารพ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างอย่างแท้จริง
ห้า เป็นเพื่อนที่ดี รับฟังเก่ง เสน่ห์ของราศีกุมที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ อีกหนึ่งข้อดีที่ทำให้ชาวราศีกุมโดดเด่น คือความเป็นเพื่อนที่ดี และความสามารถในการรับฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง กุมไม่ใช่คนที่เพียงอยู่เฉยๆ หรือฟังผ่านๆ เขามีความตั้งใจจริงที่จะเข้าใจความคิด ความรู้สึก และปัญหาของคนรอบตัว ชาวราศีกุมเป็นคนที่ให้พื้นที่กับเพื่อนและคนรักเต็มที่ เขาจะฟังโดยไม่รีบตัดสินหรือแทรกแซง เขาเชื่อว่าการรับฟังอย่างตั้งใจ คือก้าวแรกของความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การเป็นเพื่อนกับกุมจึงเหมือนมีพื้นที่ปลอดภัยที่คุณสามารถพูดทุกอย่างได้โดยไม่ถูกตัดสิน ความสามารถในการรับฟังนี้ไม่ได้หมายความว่ากุมแค่เงียบฟัง แต่เขามีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกเบื้องหลังคำพูด และมักตอบสนองด้วยคำพูดหรือการกระทำที่เหมาะสม ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขาเข้าใจฉันจริงๆ ซึ่งคุณสมบัตินี้ทำให้กุมเป็นเพื่อนที่หาได้ยากในสังคม
นอกจากการรับฟัง กุมยังเป็นคนที่ให้คำแนะนำอย่างรอบคอบ และมีเหตุผล เขาจะไม่พูดอะไรเพียงเพื่อปลอบใจ แต่จะพิจารณาจากความเป็นจริง และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ การที่กุมไม่รีบตัดสินใจ หรือยัดเยียดความคิดเห็นทำให้เพื่อนสามารถคิดและตัดสินใจด้วยตนเองอย่างมั่นใจ ชาวราศีกุมยังเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ เขาไม่พูดลับหลัง หรือเอาเรื่องของคุณไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม คุณจึงสามารถเล่าความลับ หรือแชร์ความรู้สึกกับกุมได้อย่างปลอดภัย ความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้กุมเป็นเพื่อนที่คนรอบตัวรู้สึกผูกพัน และอยากรักษาไว้ตลอด อีกสิ่งที่ทำให้กุมเป็นเพื่อนที่ดี คือความเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละคน เขาไม่คาดหวังให้เพื่อนคิดหรือทำเหมือนตัวเอง กุมเคารพความเป็นตัวตนของทุกคน และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์แบบจริงใจ ไม่จำเป็นต้องแสดงออกทุกอย่าง แต่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเสมอ ในโลกที่หลายคนมักเร่งรีบ หรือมองคนอื่นผ่านเลนส์ของตัวเอง การมีชาวราศีกุมเป็นเพื่อน คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมั่นใจได้ว่ามีใครสักคนที่รับฟังและเข้าใจคุณจริง ๆ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลว กุมก็จะอยู่ข้างคุณเหมือนเสาหลักที่มั่นคง สรุปแล้ว ข้อดีข้อนี้คือ ความเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และรับฟังเก่งของชาวราศีกุม คุณสมบัติพิเศษนี้ทำให้กุมเป็นคนที่คนรอบข้างรักและไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท หรือคนรัก เขาคือเพื่อนแท้ที่พร้อมเข้าใจและสนับสนุนคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข
ข้อเสียที่ทำให้ชาวราศีกุมถูกเข้าใจผิดบ่อยที่สุด หนึ่ง เดาใจยาก อารมณ์ไม่คงที่ หนึ่งในข้อเสียที่คนรอบตัวของชาวราศีกุมสัมผัสได้ชัดเจน คือการเป็นคนที่เดาใจยาก และมีอารมณ์ไม่คงที่ ภายนอกกุมอาจดูนิ่ง สุขุม หรือเป็นคนสบายๆ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความคิด ความรู้สึก และการประมวลผลที่ซับซ้อน จนบางครั้งแม้แต่ตัวกุมเองก็อธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมาไม่ได้ ชาวราศีกุมเป็นคนที่ใช้ความคิดนำอารมณ์ แต่เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นจริง ๆ เขากลับไม่ถนัดจัดการกับมัน กุมมักเลือกเก็บความรู้สึกไว้เงียบๆแทนการพูดออกมาทำให้คนรอบข้างไม่รู้ว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไร และมักเข้าใจผิดว่าเขาเฉยชาหรือไม่แคร์ ทั้งที่ความจริงแล้ว กุมกำลังคิดหนักและสับสนอยู่ข้างใน ความไม่คงที่ทางอารมณ์ของกุมไม่ได้หมายถึงอารมณ์รุนแรง หรือขึ้นลงแบบชัดเจนเหมือนบางราศี แต่เป็นลักษณะของใกล้ ไกล บางช่วงกุมดูอบอุ่น เป็นกันเอง เปิดใจคุยได้ทุกเรื่อง แต่บางช่วงกลับเงียบ ห่าง และต้องการอยู่กับตัวเอง สิ่งนี้ทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกไม่มั่นคง และไม่รู้ว่าควรเข้าหาหรือถอยห่างดี สาเหตุสำคัญที่ทำให้กุมเดาใจยาก คือเขาเป็นคนคิดลึกและคิดเร็ว ความคิดของเขามักวิ่งไปไกลกว่าปัจจุบัน เมื่อเจอเรื่องที่กระทบใจ กุมจะคิดไปถึงผลลัพธ์ในอนาคต ความเป็นไปได้หลายทาง และผลกระทบต่อคนอื่น จนอารมณ์เปลี่ยนตามความคิดเหล่านั้นอย่างเงียบๆ ในความสัมพันธ์ ข้อเสียข้อนี้มักทำให้กุมถูกมองว่าไม่แน่ใจ ไม่ชัดเจน หรือไม่มั่นคงทางความรู้สึก คนรักหรือเพื่อนอาจรู้สึกว่ากุมเข้าถึงยาก และไม่รู้ว่าตัวเองมีความสำคัญมากแค่ไหน ทั้งที่ความจริงแล้ว กุมอาจให้ความสำคัญมาก แต่ไม่รู้วิธีสื่อสารออกมา กุมเองก็มักรู้สึกผิดกับข้อเสียข้อนี้ เขารู้ตัวว่าการเงียบหรือการถอยห่างทำให้คนอื่นสับสน แต่ก็ไม่อยากฝืนใจพูดในสิ่งที่ตัวเองยังไม่แน่ใจ เขาจึงเลือกนิ่ง เพื่อป้องกันการพูดผิด หรือทำร้ายความรู้สึกใครโดยไม่ตั้งใจ หากมองลึกลงไป ข้อเสียเรื่องอารมณ์ไม่คงที่ของชาวราศีกุม เกิดจากความอ่อนไหวและความใส่ใจมากเกินไป เขาไม่ใช่คนไม่แคร์ แต่เป็นคนที่แคร์มาก จนต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อจัดการความรู้สึกเหล่านั้นให้เรียบร้อยก่อน จะกลับมาเผชิญโลกภายนอก สรุปแล้ว เดาใจยาก อารมณ์ไม่คงที่ คือข้อเสียที่ทำให้ชาวราศีกุมถูกเข้าใจผิดบ่อย แต่หากคนรอบตัวเข้าใจว่านี่คือกระบวนการคิดและการดูแลใจของเขา ก็จะพบว่ากุมเป็นคนที่ลึกซึ้ง จริงใจ และไม่ได้ตั้งใจทำให้ใครรู้สึกห่างเหินเลย
สอง ชอบเก็บตัวไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ความเงียบที่ซ่อนความรู้สึกลึกกว่าที่ใครคิด ชาวราศีกุมภ์เป็นคนที่ชอบเก็บตัว และไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจน ภายนอกอาจดูนิ่ง ดูเฉย หรือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความจริงแล้ว ภายในของกุมเต็มไปด้วยความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ที่ซับซ้อน เพียงแต่เขาไม่ถนัดถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาเป็นคำพูด หรือการแสดงออกทางสีหน้า กุมไม่ใช่คนไม่รู้สึก แต่เป็นคนที่รู้สึกมากจนไม่รู้จะเริ่มพูดจากตรงไหน เขามักกลัวว่าการพูดความรู้สึกออกไป จะทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น หรือทำร้ายความรู้สึกของใครโดยไม่ตั้งใจ จึงเลือกเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเอง นิสัยชอบเก็บตัวของกุมยังเกิดจากความต้องการพื้นที่ส่วนตัวสูง เขาเป็นราศีที่ต้องการเวลาอยู่กับความคิดของตัวเอง เพื่อทบทวน จัดการอารมณ์ และฟื้นพลังใจ เมื่อรู้สึกเหนื่อย สับสน หรือถูกกดดัน กุมจะถอยออกมาเงียบๆ แทนการระบายออกมาให้คนอื่นรับรู้ ในความสัมพันธ์ ข้อเสียข้อนี้มักทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกว่า เข้าถึงกุมได้ยาก คนรักหรือเพื่อนอาจรู้สึกว่ากุมไม่เปิดใจ ไม่เล่าอะไร และไม่แสดงออกว่ารู้สึกอย่างไร ทั้งที่ความจริงแล้ว เขาแค่ไม่รู้วิธีแสดงความรู้สึกในแบบที่คนอื่นคาดหวัง กุมมักแสดงความรู้สึกผ่านการกระทำมากกว่าคำพูด เช่น การอยู่ข้างๆในเวลาที่คุณลำบาก การช่วยเหลือโดยไม่พูดเยอะ หรือการจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ได้ดี แต่เพราะเขาไม่ถนัดแสดงออกทางอารมณ์ทำให้สิ่งเหล่านี้มักถูกมองข้าม ลึกๆแล้ว กุมมักรู้สึกโดดเดี่ยวจากข้อเสียข้อนี้ เพราะเขาอยากให้คนอื่นเข้าใจ แต่ก็ไม่รู้จะอธิบายตัวเองอย่างไร การเก็บตัวจึงกลายเป็นกรอบป้องกันที่ช่วยให้เขาปลอดภัยจากความคาดหวังและแรงกดดันทางอารมณ์ หากเข้าใจในมุมนี้จะเห็นว่าการชอบเก็บตัวและไม่แสดงความรู้สึกของชาวราศีกุม ไม่ได้หมายถึงความเย็นชาหรือไม่ใส่ใจ แต่เป็นวิธีดูแลหัวใจของเขาเอง หากมีคนที่เข้าใจและให้พื้นที่อย่างพอดี กุมจะค่อยๆเปิดใจ และแสดงความรู้สึกออกมาอย่างจริงใจในเวลาที่เขาพร้อม
สาม. ดื้อเงียบ เชื่อในความคิดตัวเองสูง ความมั่นใจที่กลายเป็นกำแพงโดยไม่รู้ตัว หนึ่งในข้อเสียที่ชาวราศีกุมไม่ค่อยรู้ตัว และมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด คือการเป็นคนดื้อเงียบ และเชื่อในความคิดของตัวเองสูง กุมไม่ใช่คนที่ดื้อแบบเถียงเสียงดัง แต่เป็นการดื้อในใจ เงียบและมั่นคง จนแทบไม่เปิดช่องให้ใครเข้ามาเปลี่ยนมุมมองได้ง่ายๆ กุมเป็นราศีที่มีความคิดเป็นของตัวเองชัดเจน ผ่านการคิด วิเคราะห์ และตกผลึกมามาก เมื่อเขาตัดสินใจเชื่อในสิ่งใดแล้ว มักเชื่อสุดใจ และไม่ชอบถูกกดดันให้เปลี่ยนความคิด เพราะมองว่านั่นคือการไม่เคารพเหตุผล และกระบวนการคิดของเขา ความดื้อของกุมไม่ได้เกิดจากอีโก้ แต่เกิดจากความมั่นใจในเหตุผลที่ตัวเองใช้ เขามักคิดว่าตัวเองได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องอธิบายหรือโต้แย้งมากนัก การเงียบจึงเป็นวิธีหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง มากกว่าการยอมรับความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับใจ ในสายตาคนรอบข้าง พฤติกรรมนี้อาจถูกมองว่าไม่ยืดหยุ่น ไม่ฟังใคร หรือปิดกั้นความคิดเห็นใหม่ๆ แต่ในมุมของกุม เขาไม่ได้ปิดใจ เพียงแต่ต้องการเหตุผลที่ชัดเจน หนักแน่น และมีน้ำหนักพอที่จะทำให้เขายอมเปลี่ยนความคิด ข้อเสียข้อนี้มักส่งผลในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาที่ต้องการการสื่อสาร หากกุมเชื่อว่าตัวเองคิดถูก เขาอาจเลือกเงียบและถอยห่าง แทนการพูดคุยหรืออธิบาย ทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกว่าเขาไม่ยอมอ่อนข้อ หรือไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่าย ลึกๆแล้ว กุมไม่ใช่คนไม่รับฟัง แต่เป็นคนที่ต้องใช้เวลาในการยอมรับความคิดใหม่ เขาไม่ชอบการบังคับ หรือการใช้อารมณ์มากดดัน เพราะยิ่งถูกบังคับ เขายิ่งยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากขึ้น หากมีพื้นที่ให้กุมได้คิดอย่างอิสระ และสื่อสารด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ เขาจะค่อยๆเปิดใจ และพร้อมปรับมุมมองได้มากกว่าที่ใครคิด เพียงแต่ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทน
สรุปแล้ว ดื้อเงียบ เชื่อในความคิดตัวเองสูง เป็นข้อเสียที่เกิดจากความมั่นใจและความคิดเป็นระบบของชาวราศีกุม หากรู้จักผ่อนคลาย เปิดพื้นที่ให้การสื่อสารมากขึ้น ข้อเสียข้อนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นจุดแข็งที่ทำให้กุมเป็นคนมั่นคง และมีหลักคิดชัดเจนได้เช่นกัน
สี่. ดูเย็นชา ทั้งที่ข้างในคิดเยอะมาก ภาพลักษณ์ภายนอกที่ไม่ตรงกับหัวใจภายใน ชาวราศีกุมมักถูกมองว่าเป็นคนดูเย็นชา เฉยเมย หรือไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาอย่างชัดเจน ทั้งที่ความจริงแล้ว ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความคิด ความกังวล และการประมวลผลทางอารมณ์ที่มากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด ภาพลักษณ์ภายนอกกับโลกภายในของกุมมักสวนทางกันอย่างชัดเจน กุมเป็นคนที่ไม่ถนัดแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้า คำพูดหรือท่าทาง เขามักเลือกเก็บทุกอย่างไว้ภายใน และใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์ มากกว่าการปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดว่า เขาไม่รู้สึกหรือไม่แคร์ ทั้งที่ความจริงแล้ว เขากำลังคิดและใส่ใจอยู่เงียบๆ ภายในของกุมคือโลกแห่งความคิดที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เขาคิดถึงรายละเอียดเล็กๆ คิดถึงผลกระทบระยะยาว และคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าที่เขาแสดงออกมา เมื่อเจอสถานการณ์ที่กระทบใจ กุมจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อวิเคราะห์และจัดการอารมณ์เหล่านั้นอย่างรอบคอบ ความคิดเยอะนี่เองทำให้กุมดูห่างเหินในบางช่วง เพราะเขาต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อทบทวน ไม่ใช่เพราะไม่อยากอยู่ใกล้ใคร แต่เพราะไม่อยากแสดงออกในขณะที่ใจยังสับสน เขาเชื่อว่าการเงียบดีกว่า การพูดในสิ่งที่อาจทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ ในความสัมพันธ์ ข้อเสียข้อนี้มักสร้างความเข้าใจผิด คนรักหรือเพื่อนอาจรู้สึกว่ากุมไม่ใส่ใจ ไม่สนใจความรู้สึก หรือไม่ให้ความสำคัญ ทั้งที่ความจริงแล้ว กุมอาจกำลังคิดถึงอีกฝ่ายอยู่ตลอด เพียงแต่ไม่แสดงออกในแบบที่คนอื่นคาดหวัง กุมมักแสดงความห่วงใยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูด เช่น การช่วยแก้ปัญหา การอยู่ข้างๆในเวลาที่จำเป็น หรือการจำรายละเอียดเล็กน้อยได้ดี แต่เพราะเขาไม่ถนัดการแสดงอารมณ์ สิ่งเหล่านี้จึงถูกมองข้าม และภาพลักษณ์ดูเย็นชาก็ยังคงติดตัวเขาอยู่ ลึกๆแล้ว กุมมักรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกเข้าใจผิด เขาไม่ได้ต้องการเป็นคนเย็นชา แต่ไม่รู้จะเปิดใจหรือแสดงความรู้สึกออกมาอย่างไรให้ถูกทาง การเก็บตัวและนิ่งเงียบจึงกลายเป็นเกราะป้องกันที่ช่วยให้เขาปลอดภัยจากความคาดหวังทางอารมณ์ สรุปแล้ว ดูเย็นชาทั้งที่ข้างในคิดเยอะมาก เป็นข้อเสียที่เกิดจากความอ่อนไหวและความใส่ใจลึกๆของชาวราศีกุม หากมีคนที่เข้าใจและให้เวลา เขาจะค่อยๆ แสดงตัวตนที่อบอุ่นและจริงใจออกมาในแบบของเขาเอง
ห้า. รักอิสระจนดูเหมือนไม่ต้องการใคร ความรักที่ต้องการพื้นที่จนถูกเข้าใจผิดว่าไม่แคร์
หนึ่งในข้อเสียที่ทำให้ชาวราศีกุมถูกเข้าใจผิดบ่อยที่สุด คือการเป็นคนที่รักอิสระมาก จนดูเหมือนไม่ต้องการใครเลย ภายนอกกุมมักดูเข้มแข็ง ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง และไม่แสดงความพึ่งพาทางอารมณ์กับใครทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องมีใครอยู่ข้างๆ ความรักอิสระของกุมไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ แต่หมายถึงการไม่อยากให้ความรักกลายเป็นกรงขัง กุมเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรเปิดพื้นที่ให้ทั้งสองฝ่ายยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ถูกควบคุม ไม่ถูกจำกัด และไม่ต้องฝืนเปลี่ยนตัวตน เพราะความคิดนี้กุมจึงมักดูห่างเหินในสายตาคนรัก เขาไม่ค่อยเรียกร้อง ไม่ค่อยงอแง และไม่แสดงความต้องการทางอารมณ์ออกมาอย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้ทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกว่า กุมไม่ต้องการใคร หรือไม่เห็นความสำคัญของความผูกพัน ในความเป็นจริงแล้ว กุมเป็นคนที่ต้องการความรักมาก แต่ต้องการในรูปแบบที่ไม่อึดอัด เขาอยากมีคนอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องยึดติด อยากรักโดยไม่ถูกบังคับให้แสดงออกในแบบที่ไม่ใช่ตัวเอง หากรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มจำกัดอิสระ กุมจะถอยออกมาเงียบๆ เพื่อปกป้องพื้นที่ใจของตัวเอง ข้อเสียข้อนี้มักทำให้ความสัมพันธ์เกิดระยะห่างโดยไม่ตั้งใจ คนรักอาจรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่มั่นคง เพราะไม่รู้ว่ากุมต้องการอะไร และต้องการความใกล้ชิดแค่ไหน ทั้งที่ลึกๆแล้ว กุมไม่ได้อยากห่าง แต่ไม่รู้จะอธิบายความต้องการของตัวเองอย่างไร ลึกลงไปกว่านั้น ความรักอิสระของกุมมักเกิดจากความกลัวสูญเสียตัวตน เขากลัวว่าการรักใครมากเกินไป จะทำให้ตัวเองเปลี่ยนไป หรือถูกคาดหวังในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง การรักษาระยะห่างจึงเป็นวิธีดูแลหัวใจของเขา สรุปแล้ว รักอิสระจนดูเหมือนไม่ต้องการใคร คือข้อเสียที่ซ่อนความอ่อนไหวของชาวราศีกุมไว้ภายใน หากมีคนที่เข้าใจ ให้พื้นที่และไม่กดดัน กุมจะเป็นคนรักที่มั่นคง จริงใจ และพร้อมอยู่เคียงข้างในแบบของเขาอย่างแท้จริง ชาวราศีกุมอาจไม่ใช่คนที่แสดงความรู้สึกเก่งที่สุด แต่ถ้าได้รัก ได้ผูกพัน จะรักด้วยความจริงใจและอิสระ หากคุณเป็นกุม จงภูมิใจในความเป็นตัวเอง เพราะนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่มีใครเหมือน